สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักศึกษาระดับปวชหนึ่งที่รักทุกคนครับ อาจารย์สุทนจันชู อาจารย์แผนก Electronic และ Mechatronic ที่สอนระดับชั้น ปวชหนึ่งในสมรรถนะ งานไฟฟ้า Electronic และวงจรไฟฟ้าครับ ท่านผู้ปกครองครับ จากต้นเทอมที่ผ่านมา กับผม ได้มาพูดกับผู้ปกครองว่า ในการเรียนการสอนของสมรรถนะนี้ นักเรียนได้รับอะไรบ้าง จากการที่สอน จากการที่ได้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และมีการสอบสมรรถนะที่ผ่านมา นักเรียนได้มีโอกาสได้ทำงานอย่างจริงจัง ผมอยากจะพาท่านผู้ปกครองไปดูภาพนิ่งและก็คลิปวิดีโอ จากการทดสอบสมรรถนะที่ผ่านมาครับ จากคลิปและก็ภาพนิ่งจากที่ผู้ปกครองได้รับชมมาครับ จะเห็นได้ว่าวิทยาลัยของเราแผนก Electronic และ Mechatronic ได้ทำการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง นี่คือสมรรถนะของ นักเรียนปวชหนึ่งที่จบเทอมนี้ในสมรรถนะงานไฟฟ้าและ Electronic และวงจรไฟฟ้า ขอบคุณท่านผู้ปกครองครับ พบกันใหม่ในเทอมหน้ากับผู้ปกครองครับ สวัสดีครับ